เคล็ดลับการเลี้ยงลูกให้ประสบความสำเร็จนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าพ่อกับแม่ของคนที่ประสบความสำเร็จนั้นเขาเลี้ยงลูกกันยังไงนะคะซึ่งเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ที่โค้ชแพมรู้แล้วก็อยากเอามาฝากกับทุกคนนะคะ ว่าจริงๆแล้วพ่อกับแม่ของนะคะคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะเลี้ยงลูกนะคะ ให้ลูกคิดเอง อันนี้เรื่องจริงนะเขาจะให้ลูกคิดเอง และก็ที่สำคัญลูกของเขาก็เป็นคนที่สามารถตัดสินใจได้ดี การที่เขาคิดเองเรียนรู้เอง มันจะทำให้เขาจดจำได้เอง และมีประสบการณ์เอง เราก็แค่คอยนะคะแนะนำว่าโอเคใช่แหละทำแบบนี้แล้วจะได้แบบนี้ แล้วเด็กคนนั้นมันจะคิดได้เองค่ะทุกคน อันนี้เรื่องจริงนะคะ ถ้าอย่างตัวโค้ชแพมนะคะหลายท่านนะคะอย่าง private รุ่น10ที่แล้วก็จะถามแม่โค้ชแพมว่าแม่เลี้ยงลูกยังไง จริงๆแม่โค้ชแพมอะค่ะเขาเลี้ยงลูกแบบว่าให้โค้ชแพมคิดเอง จะทำอะไรคือสนับสนุน มีหน้าที่สนับสนุนอย่างเดียวนะคะอยากไปที่ไหนสนับสนุนนะคะอยากไปเรียนที่ไหนสนับสนุน อยากได้อะไร เช่น อยากได้คอมพิวเตอร์ในการเรียนก็สนับสนุน พ่อกับแม่มีหน้าที่สนับสนุนเท่านั้นค่ะ และส่วนตัวเราที่เป็นลูก เราจะต้องทำหน้าที่ของเราตั้งใจทำเนื้องานของเราให้เต็มที่ แล้วเราก็จะเป็นความสุขของพ่อแม่เราค่ะ ดังนั้นนะคะสำหรับน้องๆนะคะ และก็ผู้ปกครองหลายคนลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูว่าการที่เราตัดสินใจเองเลือกเอง และก็ตั้งใจทำให้มันดีพ่อกับแม่เราสนับสนุนเราก็เป็นผลลัพธ์กับพ่อให้กับพ่อแม่ คุณก็จะมีความสุขและประสบความสำเร็จจ้าลองเอาไปใช้ดูนะคะ ให้เด็กคิดเอง เขาจะทำได้ดีและก็ให้เขาเลือกในสิ่งที่เขาชอบ คุณแค่สนับสนุน แล้วดูผลลัพธ์นะคะ คุณคอยดูเลยรอยยิ้มความสุขมาแน่นอนค่ะ